สมกับเป็นประเทศที่เป็นต้นแบบของคำว่า soft power จริงๆ เราได้มาเรียนวาดภาพมินฮวาหรือภาพวาดโบราณของเกาหลีนะคะ ฟรีที่ศูนย์วัฒนธรรมเกาหลีตรงอโศกนะทุกคนเสียแค่ค่าอุปกรณ์อย่างเดียวเลย ภาพมินฮวาคืออะไรนะคะ มินเนี่ยแปลว่าประชาชน ส่วนฮวาแปลว่าภาพวาดนะคะ ภาพวาดของประชาชนทั่วไปในสังคมที่เป็นทั้งการสื่อสารความสวยงาม และใช้วิพากษ์วิจารณ์เจ้าขุนมูลนายในยุคนั้นได้อีกด้วย ถ้าหลายคนเคยดู K-pop Demon Hunter เนี่ยเราจำน้องเสือสีฟ้าน่ารักน่ารักตัวนั้นได้ คือนั่นแหละน้องเขามีที่มาจากภาพมินฮวานั่นเองนะคะนั่นก็คือภาพกัตชีโฮรังงีที่เราจะได้เรียนเป็นภาพแรกนั่นเอง ทั้งหมดเนี่ยมี แปด ครั้งนะคะ ได้วาดทั้งหมด สอง ภาพ เรียนกับอาจารย์จากเกาหลีเลยนะคะ อันนี้คือไอ
두 바 림 어리 르기
จีของอาจารย์นะใครพูดเกาหลีไม่ได้ไม่ต้องกังวลนะคะ
어린 아이 를
คืออาจารย์เขาสอนเป็นภาษาอังกฤษ แล้วคนในห้องเนี่ยก็ช่วยๆกันเรียนสุดๆ ในคลาสจะมีกันทั้งหมด สิบห้า คนนะคะ มีคลาสระดับต้นแล้วก็ระดับกลาง อันนี้เราก็จะเริ่มที่ระดับต้นก่อนเนาะ อุปกรณ์เนี่ยก็จะมีกระดาษฮันจีนะคะ เป็นกระดาษสาแบบเกาหลีที่เขาได้ทำการเคลือบมาแล้วนะคะ แล้วก็พู่กันแบบเดียวกันกับพู่กันจีนเลยนะ แต่ว่าจะมีพู่กันอันที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยเขาเรียกว่าพาริมพุแปรงเนี้ยจะเป็นแปรงที่สำคัญของการวาดภาพมินฮวานะคะ คือจะไม่ใช้จุ่มสีโดยตรง แต่จะใช้ในการไล่สีเกลี่ยสีเท่านั้นนะ แล้วก็พู่กันเล็กเนี่ยจะใช้ในการวาดเส้นนะคะ เป็นลักษณะของการวาดเส้นที่แบบค่อนข้างยาวต่อเนื่องกันนะ ที่จะต้องใช้สมาธิแล้วก็ความมือนิ่ง ใจต้องนิ่งนะ อย่ารีบ เพราะว่าถ้ารีบเนี่ยเส้นมันจะขาดหรือว่าใหญ่เกินไปทำให้ภาพเนี่ยมันจะดูแข็ง แล้วสีที่ใช้เนี่ยก็จะมีอยู่ สอง แบบนะคะ ก็คือจะมีสีน้ำที่เป็นสีหลอดแบบนี้ ก็จะเป็นโทนเกาหลีโดยเฉพาะนะคะ แต่ละสีเนี่ยก็จะมีความหมายของมันเนาะ แล้วก็สีแบบผงนะคะ อันนี้เราจะมีสีขาวสีดำแต่ว่าเห็นของซอนเซนิมเนี่ยเขาจะมีแบบหลายสีมาก แล้วก็มีเป็นสีหมึกนะคะ สีดำก็สิ่งนี้นะคะเขาเรียกว่าอาเกียวหรือว่าเป็นเหมือนเจลาตินที่ทำจากหนังสัตว์นะคะ ใช้ในการเคลือบกระดาษหรือว่าเอามาผสมกับสีก็ได้ สิ่งที่ชอบมาจากการได้เรียนวาดภาพมินฮวานะคะ นอกจากจะได้เข้าใจถึงความหมายของภาพ สีที่ใช้ทำให้เราได้เข้าใกล้วัฒนธรรมเกาหลีเข้าไปอีกขั้นนะคะ แล้วก็ที่ชอบมากๆคือการได้ใช้เวลากับตัวเองบ้าง ท่ามกลางโลกที่มันมีแต่ความวุ่นวายรวดเร็วไปหมดอะการวาดภาพมินฮวานะทำให้เราได้มีเวลากับตัวเอง ตอนที่วาดภาพเนี่ยก็คือไม่ได้โฟกัสสิ่งอื่นเลยนอกจากวาดภาพที่อยู่ตรงหน้านะคะแล้วก็ไม่จับมือถือเลย คือมันต้องใช้สมาธิมากๆ มันเลยเป็นโอกาสที่ทำให้เราได้เออมีเวลาอยู่กับตัวเองมากจริงๆแล้วยิ่งถ้าภาพเนี้ยเราจะส่งให้ใครเป็นของขวัญนะคะ มันยิ่งทำให้เราเหมือนได้ใส่ความหมายดีๆ และความตั้งใจลงไป ถือเป็นกิจกรรมที่ดีต่อใจมากๆ ของเราตลอด สอง เดือนที่ผ่านมาเลย ใครที่สนใจอยากเรียนนะคะ ให้ติดตามผ่านเพจช่องทางต่างๆของศูนย์วัฒนธรรมเกาหลีนะคะ เพราะว่ามันจะต้องมีการลงชื่อนะ แล้วก็สุ่มว่าใครจะได้เรียนเนาะ แล้วก็ไม่ได้มีแค่คลาสมินฮวานะคะ มันยังมีศิลปะแขนงอื่นด้วย กลอง การเต้นระบำต่างๆนะคะ หรือการทำอาหารด้วยเนี่ยก็มีเหมือนกัน ตอนนี้เรียนจบคอร์สแล้วนะคะ ก็เลยอยากมาแชร์ให้ทุกคนฟังกัน ใครสนใจก็ไปติดตามที่เพจได้เลยนะคะ